เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยและกันครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KaoKung Kub นะวันนี้ก็สำหรับ คลิปในวันนี้นะผมนะผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่สามนั่นเองนะผมนะจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราทำการอ่าทำอะไรไปนะวายกดผิด ที่เราทำการ ปลูกข้าวไปนะผมนะจากแถบไหนวะ อ่าไม่รู้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปหาอีกทีนึง สำหรับใน part นี้นะผมนะเราจะไปลงเหมืองหาของเตรียมไปนรกกันดีกว่านะผมนะอ่า จะหาของเตรียมไปนรกกันนะผมนะซึ่ง อันนี้ในเกมเป็นวันที่สี่แล้วว้าว เอิม มี phantom มันปรากฏตัวนี่หว่า แต่สวยมากเลยนะสำหรับ Complimentary Shadow นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะผมนะว่าเราจะไปลงเหมืองหาของเตรียมไปนรกกันนะผมนะโดยอย่างแรกที่เราต้องหาจะเป็นพวก อ่าเกราะเหล็กอะไรพวกนี้นะผมนะสำคัญมากนะผมนะสำหรับชุดเกราะนะฮะ ก็ในเมื่อมันมืดแล้วนะผมนะเราก็ มีโอกาสเจอ phantom ได้สูงมากนะผมนะสำหรับ phantom นะฮะ มันไม่ใช่สูงมากหรอกมันเจอแน่ๆแหละนะเราไม่ได้นอนมาสามวันแล้วอะแต่แต่เราไม่กลัวเราก็ ไปกับ phantom นี่แหละ ล่าล่าแซลมอนโชว์ด้วยนะ phantom มันจะบินลงน้ำก็ ตั้งหัวแม่มันนะฮะ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ให้ทุกคนนะผมนะดูแลตัวเองกันด้วยนะผมนะอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ ทำให้ สามารถเป็นไข้ได้นะผมนะอันนี้อะไรวะ เป็นเรื่องแสงกัน สวยว่ะ คอมพิวเตอร์มันเน้นก็คือเหรอวะ เออติดอะไร เดี๋ยวสิ่งอื่นใดนะผมนะสิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คืออาหารนะฮะและอาหารหลักของเราในวันนี้จะเป็นปลาแซลมอนนะฮะเฮ้ยมันติดอะไรวะ ไปไปเร็วๆ สำหรับคลิปสอนเปิดเซิร์ฟไหมครับต้องขอประทานโทษหนึ่งอย่างนะผมนะที่ ตอนช่วงอัดครึ่งหลังนะผมนะช่วงครึ่งที่หลังเข้าเกมไปแล้วเสียงมันตัดตัดหายหายนะผมนะ ต้องขอโทษด้วยนะผมนะพอดีว่าตอนนั้นผม ไม่รู้ตัวนะครับว่าอ่าไมค์อ่ะมันออกห่างจากปากไปแล้วเว้ย เออขอโทษด้วยนะผมนะ ไมค์มันออกห่างจากปากแล้วผมเซตแล้วผมเซตในโปรแกรมแบบว่า อ่าให้เสียงมันตัดไปเลยนะผมนะถ้าว่าไมค์อยู่ห่างเกินก็ เสียงมันเลยออกมาเป็นอย่างนั้นต้องขอประทานอภัยด้วยจริงๆนะฮะ เอาจริงจัดใหม่ก็ได้แหละแต่คือเออนั่นแหละ จัดใหม่ก็ได้นะแต่คือด้วยความที่เราไม่อัดใหม่ความผิดมันก็จะตกอยู่ที่ผมเพียงผู้เดียวนะฮะสุดยอดเลยอ๋อแล้วก็เราเปลี่ยนเวอร์ชันมาเป็น หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด แล้วนะผมนะอ่าแบบนี้เมื่อก่อนเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดหก ใช่ไหมผมได้ทำการเปลี่ยนมาเป็นทุยมาเล่นเป็น หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด แล้วนะผมนะเพราะว่า map อะ map ผมมันยังโหลดได้ไม่ไม่สุดยอดไงเออคือใช้คำพูดไม่สุดยอดแบบผมมันยังโหลดได้ไม่ขนาดนั้นนะผมนะผมเลยสามารถเปลี่ยนเวอร์ชันเล่นได้นะผมนะถ้าว่าผมวิ่งแบบวิ่งว่อนไปเรื่อยๆคงต้องสร้าง world ใหม่แล้วฮะสำหรับ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด แต่ก็เราไม่จำเป็นต้องสร้าง world ใหม่นะผมนะนั่นคือเราบอกว่าจะหาของเตรียมเตรียมไปนรกซึ่งกูว่าเดินวนไปวนมาแบบนี้เพื่ออะไรก็เลยมาพอสมควรนะผมนะก็จะเริ่มทำชุดเกราะแล้วก็กางเกงแล้วนะผมนะที่อยากได้ต่อไปก็คืออุปกรณ์เหล็กนะฮะดาบเหล็กนี่เดี๋ยวจะเอาไปตัดไม้นะฮะมาเลยดิพวกนี้เดี๋ยวมันก็มาเข้าให้หรอกแต่ monster ไปไหนหมดวะนี่หมดอะไร normal เออ monster กูหายไปไหนโอ้พูดถึงก็มาเลยไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองนะก็มองเท่งไปสิเฮ้ยเหลือไว้หนึ่งจะเหลือไว้ทำไมวะของเก็บของเออเหล็กที่เราจะไปจะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะผมนะอ่าเพราะว่าผมจะไปขุดเหมืองที่เอาไปก็จะมีอยู่แค่นี้นะปึ๊บปุ๊บปุ๊บไม้ติดตัวไปสักหน่อยโอเคมาจะหาเหมือนในเคยนั่นแหละเอามาดูกันนะครับว่าคลิปมันจะยาวไปถึงเท่าไหร่และผมจะตัดลงมาให้เหลือเท่าไหร่และกูได้ยินเสียงใครยิงกูก็ทำฟาร์มมาข้างหลังนี้ใช่ไหมใช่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 ตรงนี้เป็นฟาร์มของเราบวกกับมีเขียวๆวิ่งอ้อมดีฝ่าจังนำทางกลับบ้านตัวเองได้อยู่แล้วมีอะไรไอซ์ไปข้างหน้านั่นโอ้ได้เวลาขุด จะเหนือสิ่งอื่นใดที่มาหลักๆนี้ไม่ใช่หรอกหาทานนะครับผมนะทุกคนรู้จักการ เอ็ม แอล จี ไหมฮะ เกือบไปบ้า ว้าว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  เฮ้ยไอ้กระต่ายไปไหนวะวู้เหล็ก เปลือง ไงจะครับพี่ไอคินมาทำเอ้ย แวงไหนเนี่ย ไอเด็กเวน ตีลวงวะ สุดยอดไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โหมันยังมีอีกเหรอเนี่ย อ๋อผมว่ามันคงจะไม่มีนิวเคลียร์ลงมาตามน้ำนะครับนิวเคลียร์ที่หมายถึงก็ ที่อะไรเขียวๆนั่นแหละ เฮ้ย พื้นปกติมันอยู่ใสวะ ฮะ เอากูไปเอาเหล็กก้อนนั้นก็ได้ ล้อกูเล่นใช่ไหม ที่มันผ่าอะไรรู้ไหมฮะ กวาดถ่านฮะ เฮ้ย โอ้นี่ไงโอ้โหตกใจ นึกว่ามันจะล้อผมเล่นนะฮะ ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าใช้ใช้ทุยใช้อะไรล่ะใส่ shader แล้วมันดูมืดขึ้นนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วด้วยนะผมนะก็ขอให้ทุกคนนะผมนะสอบผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวเองจะสอบผ่านหรือเปล่าแต่คือต้องผ่านแล้วแหละเพราะว่า ผมน่าจะเตรียมอ่านหนังสือแล้วนะ ระดับนี้สักอย่างไม่ผ่านนี่คือแบบ แหมมันก็ไม่ใช่ป่าวะ ถ้าเราไม่ผ่านก็แค่แก้ครับไม่ยากอะไรหรอก <laughs> โอเค ปึ๊บ อ่าได้ทอชมาเพิ่มแล้วนะผมนะโอ้ฐานไม่หายากจังวะ มีเหล็กตรงนี้นะฮะ สั้นๆคือ อี พี นี้คือเราจะมาลงเหมืองแบบเต็มที่เลยนะผมนะ แล้วก็ถ้าของพอก็อาจจะสร้างประตูนรกเลยนะผมนะแต่อาจจะยังไม่ไปหรอก แต่ถ้าของไม่พอก็เราจะมาสร้างพร้อมกันใน part หน้าแล้วก็จะไปพร้อมกันใน part หน้าเลยนะครับผม เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ยเหล็ก เดินไฟเผาไว้มึงอะ น่าจะขุดเตาเผามาด้วยวะ โอ้โหด้านล่างนะอะไรวะเนี่ย โอ้โห ใหญ่วะ มันไม่เชิงใหญ่หรอกมันเชิงกว้างมากกว่า น้ำอีกแล้ว แต่น้ำน้ำน้ำว่าขุดข้างบนนี้ ไปเจอน้ำแน่ เชื่อไหม เชื่อ ช่วงแรกคือฐานแบบ เป็นอะไรที่สำคัญมาก ไปสำรวจดูข้างล่างสักหน่อยละกันนะครับผม จะมาหามาเพื่อการเล่นเลยไม่ใช่หรอก copper สำหรับผมดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ในการ powder อะ ว่าคุ้มที่จะเก็บเอาไว้นะถ้าเล่นยาวๆอะ มันจะได้เอาไปทำ รู้ได้ยังไงล่ะ firework นะครับแล้วมึงมาทำไมตั้งสามตัวกูบอกว่าเก็บกูบอกว่าเก็บ gunpowder ไว้ได้ก็ดีแต่คือมันไม่ต้องแบบขนาดนี้ก็ได้ ทีเดียว พอดียังแอนกับไอ้ gunpowder เมื่อวานอยู่นะครับผมนะไอ้ diversity puzzle อะไอ้ด่านที่มันชื่ออะไรนะ drop ใช่ไหมโหโคตรแค้นอะหรือว่ามันเป็นของ drop จาก monster
J
เอ้ย เหมือนคิดคำหนึ่งออก เหมือนคิด
Gunpowder
เหมือนจะคิดคำหนึ่งออก
อ๋อ โคตรแย่เลย
โอ้ย เอ็นอยู่ไหนวะ
E
แม่งเอ้ย
E
Gunpowder เนี่ย
D
ไม่เห็นจะ drop ตรงไหนเลย
อะไร
กัน
drop จาก
วะ
อะไรอ่ะ
creeper ของ drop จาก creeper
ไอ้ เหี้ย
เหี้ยจริงๆเลย
ไปมาแค่นี้ใครจะรู้วะ
นั่นดิ
ไอ้สัตว์ drop drop แล้ว drop อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
มึงเอา rotten flesh ก็ได้มั้ง drop อะ
ว่า มันมันใบ้แบบกว้างเกินอะ
โคตรแบบฝังใจจัดอะแบบ เฮ้ย ถึงไหนนะ คือโคตร โคตรแค้นเมื่อวานเลยแบบอะไรวะ คือแบบของ drop ไม่คือมันให้ เขาไม่บอกกว้างเกินไม่ทุกคนทุกคนเข้าใจแบบ การให้มากว้างเกินไหม ก็คือมันไม่รู้อ่ะ คือถ้ามึงจะให้ขนาดนั้นมึงเขียนโรเทนเฟสก็ได้มั้ง ไม่ได้พยายามอย่าตุยส์นะฮะ ว้าว ใหญ่ดีนะครับ ใยแมงมุมนี่ก็สำคัญนะผมนะ เพราะว่าเรายังไม่เจอแกะก็เอาใยแมงมุมไปทำขนแกะได้นะฮะ รับ รุบ อะไรสลามเหรอ อุ้ยสลาม สลามบอลสลามช้างเหรอแถวนี้ ดีว่ะ ดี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  ขุดไปขุดมาไม่ใช่มีเสียงชี้แล้วก็ แตกนะ อันนั้นไม่เอานะ อ๋อแล้วก็ถ้าหากว่าวันนี้ได้ไลฟ์ Diversity ผมคิดว่าน่าเป็น part สุดท้ายของ Diversity สามแล้วนะผมนะ ถ้าหากว่าได้ไลฟ์นะ เพราะว่าคงจะจบในวันนี้แหละ ถ้าได้ไลฟ์นะฮะ ถ้าไม่ได้ไลฟ์ก็ไม่จบหรอก ก็บอกเผื่อไว้หน่อยนะฮะ เมื่อวานเราไปติดอยู่ที่ตอบคำถามใช่ไหม แล้วคือพวกแม่งออกเซิร์ฟหนีกูไปหมดเลยแบบ เออสุดยอดจริงๆ อุ้ยแม่งไม่อยู่ตรงนี้เหรอวะ ก็ตายซะแจกยาฮิวไปช่วยอะไรหรอก โอเคมันช่วยมันช่วยยื้อชีวิตให้มันปายาพิษใส่กูได้บ้าบอ โมชั่นเท่าไหร่เนี่ย สามสิบวิ โอ้ย เป็นยังไงดีนะก็ได้ redstone มา ไม่ได้เอาตัวขาไปเลยเนี่ย เฮ้ยออกไป ดีนะไม่เจอ skeleton นะ ไม่งั้นมัน headshot ผมตายหาไปแล้ว ใช้ฟาบริกอะมันลื่นกว่า เฮ้ย มึงมาจากไหนเนี่ย เยอะวะ ใจนิ่งวิ่งก่อนเลย ตั้งตัวไม่ทัน creeper baby ซอมบี้สามตัว แล้วโคตรอันตราย baby ซอมบี้อ่ะ มันแบบยังไงอ่ะ โอกาสตายสูงมากนะ เจอ baby ซอมบี้ อู้ potato ปักทอดแป๊บ ปักทอดอย่างเปลือง เอาจริงเวอร์นี้มัน ปักทอดห่างๆกันก็ได้นะฮะ ได้ full iron แล้วล่ะ เย่เย่ ยี่ full iron แล้วนะครับผมนะ สวย สกินเป็นผู้หญิงไง โอ้ lapis ตูว่าอะไรวะ สามสิบสี่นะฮะ การ์ดจอมันทำงานไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวะ ถ้าใช้ระดับสี่สิบซีรีส์น่าจะทำงานไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบอกเลย แต่โทษทีที่มันเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์นะฮะ มันก็เลยแบบ ใช้พลังงานเยอะนิดนึง สำคัญสุดช่วงแรกก็เหล็กกับถ่านนี่แหละฮะ มันไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่านั้นแล้ว ช่วงแรกนี่เก็บเหล็กกับถ่านให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะผมนะ ช่วงหลังเราจะได้ไม่ต้องมาเก็บบ่อยๆนะ แล้วก็โคตรอยากลองเล่นอาวุธใหม่ที่มันเป็นค้อนอ่ะเออ แต่เดี๋ยวต้องไปศึกษาด้วยกันว่าไอ้เหมืองแบบนั้นมันจะหาได้จากไหน โอ้ย ดูแลดิเรื่องแสงและสวยมากเลย อันนี้คือคิดแผนเอาไว้แล้วนะครับว่า part น่าจะทำอะไรไอ้นี่ก้อนอะไรวะเนี่ย คือ part หน้าเราน่าจะได้ไปนรกกันนะผมนะ ส่วน part หลังจากนั้นคิดว่า <coughs> น่าจะตามหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะ เพื่อเตรียม ทำที่ปั๊มของ ปั๊มของที่ปั๊มเวลไอ้พวกนั้นแหละ ใครที่เคยปั๊มก็น่าจะรู้นะครับว่ามันปั๊มยังไง ปั๊มยังไง ปั๊มยังไง โอ้ มาทำให้ไม่อายบ้านนะ นี่สินะ ความสวยระดับพระกาฬ โอ้โห เห็นเขียวๆ อุ๊ย เขียวๆไม่เห็นเรา ถือว่าดี แต่ถ้าแสงลมเข้าต้องขออภัยนะฮะ เอ้ย ที่ฟันไม่โดนกูที่ใจหายแวบเลย คิดว่าเหมืองนี้มันน่าจะลงไปได้ต่อนะฮะ คิดว่ามันน่ามีทางลงต่อแต่มันคงไม่ กว้างอยู่แค่หรอก ขุดแม่มเลย เดี๋ยวไปมองหน้ามันแล้วไหมล่ะ ไม่ถือทีนี้มืดเลย โอ้โห creeper มันเยอะเกิน gunpowder ตุนมาตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะผมนะเผื่อแบบ เผื่อตอนเราได้ปีกมาเราได้ใช้งานได้ทันทีนะฮะ ลองลงไปดูนะฮะ แต่ทางขึ้นนี่สิปัญหากูจะจำได้หรือเปล่าเหอะ เอ็ม แอล จี ดีกว่า แปะ ทองนะฮะ เพชรเผื่อเพชรเดือดทุย เพชรต้องการอีกสองเม็ดผมก็ เอไอ้นั่นได้นะ ถ้ามองไม่ผิดอันนะคือเพชรชิมิ บนหัวมันอะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ครับ มันคือเพชร มันเป็นประกายส่องแสง แต่ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์เขียวๆดิอ้าตีไม่โดน ใช่ ไดมอนดอนนะฮะไดมอนดอนอู้ หูดวงดีสองต่อ สองต่อสองต่อแล้วก็สองต่อ มึงมาจากไหนอีกเนี่ย โอเคฮะเราไม่ต้องต่อตัวขึ้นไปแล้วนะผมนะ เพราะผมจะขุดเพชร แค่สองก้อนเท่านั้นนะฮะ skeleton นะฮะ อู้แผ่นซีดี อู้ยาแมงมุม อู้ pumpkin อู้กล่องสรุปคือเอาไปให้แม่ให้หมดเลย มีขวานนี่ โอ้ทำไมกูต้องเจอมึงด้วยเนี่ย โอเคครับโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวขอขุด lapis ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเลยนะฮะ ถือว่าเร็วสับเลยได้ ถือว่าเราได้ทำการสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับผม อ่ะขึ้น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  อ่ากูจะไปไกลเพื่อเฮียอะไรแค่กูหันหลังมากูก็เจอมันแล้ว โหแค่หันหลังมาก็เจอเพชรเลยเนี่ยเวอร์ชันนี้เพชรแม่งหาง่ายมากเลยอะ แต่อย่างที่บอกไปฮะเราจะขึ้น ผมจะยังไม่ขุดตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะรอได้อ่า อย่าว่าเราจะมีที่ปั๊มเวลสองแห่งอะ เฮ้ย มันได้นะ เอาจริงมันได้นะ เฮ้ย ตรงนี้ออกสู่โลกภายนอกได้ ก็ไปสิครับ ไปครับ ขึ้นขึ้น อันนี้ไม่มีทางขึ้น คือผม เอ็ม แอล จี ลงมาใช่ไหม เย้ ขึ้นมาว้าว ตรงนั้นข้างหน้าเป็นไอซ์ไปนะผมนะ เดี๋ยวจะไป นั่งขุดแพ็กไอซ์กันดีกว่าว่าล่ะ เออ อนาคตนะฮะ อนาคต อนาคต เดี๋ยวอนาคตไปนั่งขุดแพ็กไอซ์กันนะฮะ ข้าวก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ ชิป ปั๊บ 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 โอ้ย เดี๋ยวไป เลซีนไหม เอ้ย ตายน้อย แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีการอัดมินิเกมให้ดูอีกแน่นอนนะผมนะไม่ต้องห่วง โอเค เหมือนจะคราฟเตียงได้แล้วนะฮะ ผมต้องการแค่สามอันนะ เพราะกูเล่นคนเดียว เซฟ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาไบโอมสวัมนะผมนะ เพื่อที่จะทำการย้อมสีเตียงให้เป็นสีที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือสีฟ้านั่นเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปเก็บข้าวตรงนั้นนะผมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเก็บ ของนะผมนะ แต่ฉากไปเก็บของไม่น่าจะอัดให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวคลิปแม่ง มันจะยาวเกินปุย แต่คลิปนี้ก็ยาวพอแล้วทุกคน เออ ปลูกโปเตโต้แม่มเลย อ่าฮะ โอเคนะผมนะ ก็เป็นไงบ้าง <laughs> เอาขอกัน โอเคนะผมนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ เจอกันแล้ว เจอกัน